วันนี้มาทำขนมทุเรียนนึ่งมะพร้าวอ่อนกันค่ะ หอมกลิ่นทุเรียน เนื้อขนมเหนียวนุ่มนุบนับ ทำง่าย ซื้อทุเรียนมาแล้วทุเรียนเละมาทำขนมกันค่ะ ใช้เนื้อทุเรียนทั้งหมด สองร้อย กรัม นำมาบดให้ละเอียดค่ะ จากนั้นเราจะเติมแป้งมันสำปะหลังลงไป สิบ ช้อนโต๊ะ แป้งข้าวเจ้า ห้า ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย สี่ ช้อนโต๊ะ เกลือป่นปลายช้อน งาดำคั่ว สอง ช้อนโต๊ะ มะพร้าวอ่อน หนึ่งร้อย กรัม กะทิ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร จากนั้นผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเตรียมนึ่งกันเลยนะคะ วันนี้ปุ้ยจะนึ่งใส่ถ้วยตะไลค่ะ ถ้าใครไม่มีถ้วยตะไลจะนึ่งใส่ถ้วยซิลิโคน หรือว่านึ่งใส่ใบตองก็ได้เช่นกันนะคะ ตักตัวแป้งให้เต็มถ้วยเลยค่ะ จากนั้นเราจะนำนึ่งในน้ำเดือดประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ พอครบ ยี่สิบ นาที กลิ่นของทุเรียนก็จะหอมฟุ้งมาเต็มบ้านเลยค่ะ พักไว้ให้เย็น เราก็จะได้เนื้อขนมทุเรียนนึ่งเหนียวหนึบอร่อย ถ้าใครชอบอย่าลืมเซฟเก็บไว้ทำตามกันนะ